ก็ขอเจริญพร ท่านทั้งหลาย ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาถึงยอดเขาที่เชื่อว่าเป็น ที่อธิษฐานจิตนิพพานของพระมหากัสสปะ บนยอดเขานี้ก็จะมองเห็นรอบๆเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศา มองเห็นสถานที่ ที่อยู่ด้านล่างแบบได้เห็นวิวทิวทัศน์ การที่เดินทางขึ้นมาบนยอดเขาเนี่ยก็ได้ข้อคิดข้อธรรมว่า ที่นี่ถือว่าเป็นที่สุดยอดของเขาลูกนี้ การที่เราเดินทางการที่เราจะขึ้นมาที่สูง หรือว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็จะต้องใช้ความเพียรใช้ความอดทน การเดินทางทั้งเหนื่อย จะเรียกว่าต้องมีอุปสรรคต้องมี ความทุกข์ยากลำบาก ถ้าเรามีความแบบอดทน ไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยก็ ค่อยๆเดินขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เราก็พยายามที่จะ ไม่ย่อท้อ หาวิธี รักษาตนเองที่จะให้เดินทาง ขึ้นมาถึงจน จนที่สุดก็คือยอดพระเจดีย์บนยอดเขานี้ ฉะนั้นการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่มีการที่จะได้อะไรมาด้วยความง่ายดาย เราจะต้องใช้ความเพียรใช้ความอดทนศึกษาแสวงหาความรู้ เพื่อที่จะให้เราเกิดความเข้าใจ เพื่อที่จะนำไปในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จให้เกิดความเจริญได้ วันนี้เดินทางขึ้นมาบนยอดเขานี้เหนื่อยมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ขั้นโดยประมาณ ซึ่งถือว่าเป็นภูเขาที่สูงอีกลูกหนึ่ง แล้วก็ วัดความศรัทธาวัดทั้งกำลังกายด้วย วัดทั้งพลังใจด้วย แต่พอขึ้นมาแล้วได้เห็นวิวทิวทัศน์ได้กราบไหว้สักการะ ได้อธิษฐานจิตที่นี่ ก็เป็นกำลังใจเป็นพลังใจ ให้กับเราในการประพฤติในการปฏิบัติ ฝากเป็นธรรมะสั้นๆว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ เราจะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบาก ผ่านการฝึกฝน ผ่านการเรียนรู้ ถึงแม้ว่าจะทุกข์ ก็ให้เอาความทุกข์นั้นเป็นเครื่องที่จะให้เราเจริญในธรรมถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรค ก็ขอให้เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องที่จะยังให้เกิด ปัญญายังให้เกิดธรรมะ ยังให้เกิดความสำเร็จความเจริญในชีวิตของเรา ขอเราสู้อย่ายอมแพ้ อดทนฝึกฝนพัฒนาความสำเร็จความก้าวหน้าความเจริญก็จะเกิดขึ้นก็ขอเจริญพร